สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กก็จะมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ เมนูของวันนี้ก็คือผัดกะเพราเห็ดฟางค่ะ ยายปุ่นเป็นคนทำนะคะ เห็ดฟางเนี่ยเราก็เก็บมาจากข้างบ้านของเราเช่นเดิมนะคะ เพราะว่ามันออกดอกทุกวันเลยค่ะ ถ้าจะปล่อยให้มันบานทิ้งก็เสียดายนะคะ ก็เลยเอามาทำกับข้าวกินดีกว่าค่ะ ผัดพริกกระเทียมเสร็จแล้วก็เอาเห็ดฟางของเราใส่ลงไปเลยนะคะ เห็ดฟางของเราก็ได้เยอะอยู่ค่ะ พอกินอยู่นะคะ แล้วก็ผัดลงไปเลยค่ะ หอมๆค่ะตอนนี้ เห็ดฟางภาษาบ้านตัวเล็กเขาเรียกว่าเกลียลังซ้อค่ะ เกลียก็คือเห็ดนะคะ ส่วนลังซ้อก็คือฟางค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ปรุงแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราของเราลงไปเลยนะคะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ มีใครสนใจจะมากินด้วยกันไหมนอ มาเลยจ้า อร่อยมากๆเลย น่ากินด้วยนะ ตัวเล็กก็เป็นหวัดยังไม่หายเลยนะคะ ตอนนี้ ผัดกะเพราของเราก็สุกแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาจ้า มากินด้วยกันจ้า ต่อไปก็จะไปทำลาบหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่บีบเอาน้ำออกไปแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปรุงรสเหมือนลาบหมูเลยนะคะ ปรุงรสเหมือนลาบทั่วๆไปเลยค่ะ แต่ที่จะเพิ่มเติมวันนี้ก็คือจะใส่น้ำย่านางลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ กรองเอาแต่น้ำมันค่ะ พอเรากรองน้ำย่านางของเราเสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะนาวนะ ตอนนี้หอมมากๆเลย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยค่ะ เวลาที่ทำเมนูที่ต้องใส่น้ำมะนาวนะคะ มันหอมน้ำมะนาวจนน้ำลายไหลทุกครั้งเลยค่ะ โห เมนูของวันนี้ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ มีแต่ผักล้วนๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ ลาบหน่อไม้ของเราค่ะ ต่อไปตัวเล็กก็จะทอดกุนเชียงก่อนนะคะ น้องนาทีบอกว่าอยากกินค่ะ ก็เลยทอดให้ค่ะ อร่อยอยู่ค่ะยี่ห้อนี้ ตัวเล็กเป็นหวัดนี่คือไม่ได้กินยาเลยนะคะ รอให้มันหายเองค่ะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะหายเองตอนไหน มันจะเป็นสักกี่วันกันเชียวค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นมา 3 วันแล้วนะคะ แต่มันไม่มีอะไรแทรกซ้อนเนาะ เป็นหวัดอย่างเดียวค่ะ ก็เลยอยากลองไม่กินยาดูค่ะ ต่อไปตัวเล็กก็จะไปทำข้าวผัดให้พี่ตะวันก่อนนะคะ เด็กสองคนนี้ชอบกินอะไรไม่เหมือนกันหรอกค่ะ น้องนาทีไม่ค่อยชอบกินข้าวผัดนะคะ แต่ว่าพี่ตะวันชอบกินมากๆเลยค่ะ บอกว่าอยากกินอะไรแม่ก็เลยต้องจัดให้นะคะ ตามใจเขาหน่อยค่ะเด็กน้อย ข้าวผัดสูตรตัวเล็กก็คือไม่ปรุงอะไรเยอะหรอกนะคะ แค่อย่างละนิดอย่างละน้อยก็พอค่ะ แต่แค่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่ชอบกินค่ะ เด็กๆบอกว่ามันดำค่ะ ก็เลยไม่ใส่เนาะ ว่าไปตัวเล็กก็ไม่ชอบใส่ซีอิ๊วดำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวเล็กก็ว่ามันดำเหมือนกันค่ะ ปรุงรสเสร็จแล้วก็ผัดให้มันเข้ากันเลยนะคะ หอมมากๆเลย เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ ดูสิคะ ควันมันลอยฟุ้งเลยค่ะ หอมๆค่ะ ข้าวผัดไข่ของตัวเล็กก็น่ากินอยู่นะคะ อร่อยด้วยนะ ตัวเล็กก็ไม่ค่อยชอบกินสักเท่าไหร่นะคะ ข้าวผัดนะคะ นานๆค่ะ ถึงจะนึกอยากกินค่ะ อันนี้คือตัวเล็กต้มหน่อไม้อยู่นะคะ ก็เลยมาเปิดดูเขี่ยๆมันนิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำมันล้นออกมาเนาะ ก็เลยมาเขี่ยนิดนึงค่ะ ให้น้ำมันยุบลงเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน่อไม้ที่ป้าเอามาให้นะคะ ใหญ่เท่าน้องนาทีเลยค่ะ มีตั้งสามหน่อ จะกินหมดไหมล่ะทีนี้ หน้าหน่อไม้นี่คือหน่อไม้เยอะจริงๆเลยนะคะ หน้านี้อะ ไปทางไหนก็มีแต่หน่อไม้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ